สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมืองไทยเมืองนักคิด World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
มนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นนักคิดสร้างสรรค์นะครับ ต้องมีคุณสมบัติข้อนี้คือฉันสามารถทำได้ดีกว่าที่ฉันทำได้ ฉันสามารถทำได้ดีกว่าที่คนอื่นๆทำได้ ต่อเรื่องคุณสมบัติของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นอกจากเป็นคนช่างสังเกตช่างสงสัยเป็นคุณสมบัติเบื้องต้น อีก2อย่างที่จะทำให้คุณเป็นนักสร้างสรรค์ที่ดีได้นะครับ คุณต้องเป็นคนที่คิดว่ามันเป็นไปได้ คุณจะเป็นนักคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เลยครับเปิดถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยไม่ได้หรอก
ครับ
อย่าไปทำเลย อันนี้มันดีอยู่แล้ว คุณทำไม่ได้หรอกไอ้คำเหล่านี้ <laughs> เป็นตัวที่จะบล็อกให้คุณไม่มีทางคิดสร้างสรรค์อะไรดีๆได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นนักคิดสร้างสรรค์ได้นะ คุณต้องคิดไว้ก่อนเลยฮะอันดับแรกว่ามันเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ข้อสุดท้ายนี่ผมว่ามันเหมาะมากเลยกับคนที่จะทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งคนที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะครับก็คือความเชื่อว่าเราสามารถทำได้ดีกว่าที่มันเป็นอยู่แล้ว
ครับ
เริ่มต้นมันก็จะเป็นตัวผลักดันให้เราไม่ยอมอะไรง่ายๆทำให้เราพัฒนาตัวเองทำให้เราพยายามหาช่องทางทำให้เราพยายามหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวเพื่อที่จะเกิดแนวทางใหม่ๆผมว่านี่เป็นคุณสมบัติข้อสำคัญเลยของคนที่จะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ SME หรือแม้กระทั่งธุรกิจระดับโลกครับ
ถ้าเกิดใครจำได้นะวันที่พี่โหน่งก่อตั้งเดโพเอ็ดก่อตั้งขึ้นได้โดยที่ไม่มีเงินทุนเช่นเดียวกันนะ
ใช่ใช่
แต่เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าเขาจะหาเงินทุนยังไงถึงทำให้ธุรกิจเหล่านั้นเกิดขึ้นได้มันสามารถเกิดขึ้นได้นี่พิสูจน์แล้วให้เราเห็นเนี่ย
มีหลายๆอย่างในโลกนี้ฮะที่เป็นสิ่งที่ impossible มาก่อนสุดท้ายมันก็ possible
อย่าติดด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูกต้องฮะ
พี่หนงเล่าให้ผมฟังครับคุณผู้ชมครับว่าคลิปอะไรเนี่ยทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไงอย่างเงี้ยถ้าเกิดใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้ครับ
ปี2ปีที่แล้วผมเคยไปสอนหนังสือที่มหาลัยแห่งหนึ่งเขาให้ผมสอนเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
ครับ ครับ
ผมถือคลิปตัวนี้เข้าไปในชั้นเรียน ชั้นเรียนผมมีประมาณ30คนแล้วผมก็ให้ทุกคนเนี่ยบอกมาว่าไอเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้แล้วทุกคนต้องห้ามตอบซ้ำกันนะเปอร์เชื่อไหมว่าในคลาสวันนั้นนะฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเด็ก30คนเนี่ยผมให้เขาตอบวน วนจนห้ามหยุดเลย30 กว่าคนในคลาสวันนั้นน่ะสุดท้ายแล้วสามารถได้คำตอบออกมาว่าเราสามารถใช้ไอ้คลิปเนี่ยทำประโยชน์ได้เกือบ300วิธี
โอ้โห
คือแน่นอนนะเด็กเด็กที่นั่งหน้าๆก็จะตอบไม่ได้พิสดารอะไรหรอกนึกออกว่าเอาไปหนีบกระดาษเอาไปทำโน่นทำเครื่องประดับอะไรเงี้ยแต่คนหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มคิดเยอะนึกออกไหมเริ่มเค้นแล้วมันก็เกิดความพิสดารออกมาซึ่งบางอย่างมันก็ดูหลุดโลกนะแต่ผมว่าเฮ้ยก็ใช้ได้นะฮะ
เออ
บางอย่างก็เป็นประโยชน์มากๆมันสามารถไปทำขาเทียมได้ด้วยคือสิ่งที่บอกในคลาสนี้คืออะไรนะครับหนึ่งก็คือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันต่อยอดได้คือคนคนเดียวถ้านั่งคิดอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะคิดไม่ออกแต่ถ้าเรามีเพื่อนมาคิดด้วยมันก็จะเหมือนการ
ครับ อืม
brainstorming เกิดพายุสมองที่แลกเปลี่ยนความคิดต่อยอดกันไปเกิดพลังคิดที่มหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากคลิปเนี่ยตั้ง300วิธี
ไหล ครับ ใครจะไปเชื่อนะ
ใครจะไปเชื่อคลิปตัวเล็กๆตัวเดียว
ผมได้ยินมาว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสนใจในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กสูงพอสมควรนะ
เราต้องยอมรับว่าอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปมากเลยก็คือเทคโนโลยี
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอย่างฉับพลัน
ครับ สังคมออนไลน์
มากๆเลยครับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้นะถ้าเปิดจะสังเกตอยู่ผมตั้งข้อสังเกตไว้3อย่าง
ครับ
<laughs> ว่าคุณเป็นคนยังไงนะโดยวัดจากว่าตื่นเช้ามาเนี่ยคุณทำอะไรอย่างที่หนึ่งถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยคุณเดินไปชงกาแฟแล้วนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยคุณเป็นคนแก่
เออ
อันที่สองก็คือถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณเปิดโทรทัศน์ดูรายการเล่าข่าวคุณเป็นหนุ่มสาวแต่อย่างสุดท้ายก็คือถ้าตื่นเช้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณทำเข้า Facebook เล่น Twitter อ่ะคุณวัยรุ่น
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามาผมเล่น Twitter ก่อน
ฉะนั้นจะบอกว่าวัยรุ่น <laughs>
ผมดีใจมากเลยนะที่ผมเกิดในยุคนี้เพราะว่าตอนนี้ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันที่ผมเล่น Twitter อย่างที่เปอร์บอกผมมีคนตามอยู่ประมาณ 46,000 คน
โอ้
ซึ่งเวลาผมต้องการจะบอกความคิดบอกสิ่งที่ผมคิดหรือว่าสิ่งที่อเดคิดหรือว่าผลงานของพวกเราออกไปเนี่ยมันก็มีคนรับรู้เยอะมากแล้วมันเป็นการรับรู้แบบ direct เลยตัวต่อตัวเพราะฉะนั้นมันง่ายมากเลยครับในการที่จะบอกเล่าสิ่งต่างๆที่เราทำ
ครับ
ออกไปให้คนรับรู้ครับถ้าเทียบกับสมัยก่อนเปิดนึกออกไหมฮะโอ้โหผมต้องไปทำยังไงผมก็ต้องไปออกสื่อไปขอลงหนังสือพิมพ์หรือแม้กระทั่งต้องไปซื้อมีเดียแต่ทุกวันนี้ผมมีมีเดียในตัวของผมเองซึ่งเป็นมีเดียที่ค่อนข้างจะแข็งแรงด้วย
อืม สิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวมากที่สุดในการทำ a day ขึ้นมาเนี่ยนะครับคืออะไรครับ
ผมเคยทำหนังสือเจ๊ง A Day Weekly ตอนที่ผมล้มเหลวจาก A Day Weekly นะโอ้โหทั้งขาดทุนทั้งเสียชื่อเสียงทั้งแย่เปอร์